สวัสดีครับแม่เบิ้มครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของแม่เบิ้มในงวดของวันที่1สิงหาคม67ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่สวนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับคือคุณแม่เบิ้มเนี่ยครับ มีอาชีพคือปลูกผักสวนครัวแล้วก็ เลี้ยงหมูเนาะแม่เนาะ
จ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงงัว
ครับ แล้วก็ เลี้ยงงัวน้ำแล้วก็มีโรงสีเนาะแม่เนาะครับก็พอได้อยู่เนาะแม่เนาะอยู่บ้านเฮา
จ้า จ้า จ้าก็พอได้ใส่เล็กๆน้อยๆปลูกผักปลูกหญ้า
เมื่อกี้ผมผ่านมาเนาะ หน้าบ้านของแม่เบิ่มขายตะไคร้แล้วก็พืชผักสวนครัวบ่ครับ
จ้า
คือเอามาวางตรงนั้นเลยแม่นบ่ครับแม่
เอามาวาง ปลูกอยู่นี่ก็เก็บไปวางหั่น นี่งามๆผักอีตู
ครับ อ๋อครับคุณแม่เบิ่มนี่บ่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม ลูกสาวมีปั๊มน้ำมันเลยครับ <laughs> ตะกี้เอาวางขายอยู่หน้าปั๊มเลยเนาะแม่
จ้า
ครับครับ
ได้หยังก็ไปวางหั่นล่ะ
อ๋อก็ขายเบิดซุมื้อแม่นบ่ครับ
จ้าเบิดอยู่
อ๋อโอเคโอเคครับแม่ในงวดนี้เนาะ งวดที่ผ่านมาผมบ่ได้มาผมมาหามาแต่บ่ได้เจอกันก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปของคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ครับครับในงวดนี้คุณแม่เบิ่มก็บอกว่าฝันแล้ว
จ้า
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
ฝัน กับเพิ่งฝันเนาะ
จ้าฝันเมื่อคืนนี่
ครับครับโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เว้าความฝันให้ FC เพิ่นฟังแน่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับว่าคุณแม่ฝันว่าจังไดแล้วก็ ตีตัวเลขวิเคราะห์ตัวเลขให้ท่านผู้ชมเป็นตัวใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ แม่ฝันว่าจังไดครับในงวดนี้ครับ
แม่ฝันว่าไปเบิ่งหมอลำกับหมู่ หมู่ก็หลายหลายไปเบิ่งหมอลำจักไผต่อไผแน่เนาะมันหลายคน
ครับ
บัดนี้เบิ่ง พากันเขาเจ้าก็พากันเบิ่งกันเต้นกันน่ะนะแม่ก็ไปยืนอยู่หน้าเวที
ครับ
ยืนเด่นอยู่หั่นละโดนเติบฟังหมอลำก็ยืนย่างไปย่างมาอยู่แถวนั่นล่ะ บัดนี้ หมอลำเพิ่นลำไปลำมา เพิ่นละเด้เด็กน้อยมาให้เด้เด็กน้อยมาให้สองคน
ครับ
เด้มาให้แล้วก็ว่าเอามาเฮ็ดหยังล่ะเอาให้เจ้าว่าซั่น เอาให้ไปเลี้ยงเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยอุ้มเอา
ครับ
เด็กน้อยสองคน บัดนี้อุ้มมายืนอยู่โดนเติบ บัดนี้หมอลำเพิ่นก็เด้เงินให้อีก20 บาทเพิ่นว่าเอา20 บาทไปซื้อนมซื้ออันให้เด็กน้อยกินเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ว่าเอาเงินไปให้ไปซื้อให้เด็กน้อยกินซื้อนมซื้อขนมก็ได้แล้วแต่นะ
ครับ
อันนี้ก็มายืนฟังลำอีก ยืนฟังไปฟังมาเด็กน้อยเพิ่นมาขี่ใส่ยายนะ
ครับ
ห่วยมันจังไดเนาะเด็กน้อยคือมาขี่ใส่ว่าซั่น บัดนี้ยายก็เลย ย่างลบไปลบมาอยู่ย่าง จักสิเอาเฮ็ดจังไดเนาะเด็กน้อยขี่ใส่ว่าซั่น บัดนี้ก็เลย เอาเด็กน้อยพาเด็กน้อยเมือเฮือน
ครับ
เอาไปล้าง แค่นี้ล่ะฝัน
อืมในความฝันนี่บ่ทันได้ล้างซ้ำแม่นบ่ครับแม่ตื่นก่อน
บ่
อ๋อ
กำลังสิเอาเมือ
ครับ
ล้างก็เลยตื่น
คือคุณแม่นี่ฝัน ว่าตัวของคุณแม่นี่ได้ไปเที่ยวงานหมอลำ
จ้ะ
ในเรื่องจริงนี่มักหมอลำบ่ครับ
มักอยู่ <laughs> ฟังคู่มื้อ
เพราะว่าคุณแม่เบิ่มนี่
ฟังเพลงยามมื้อแลง2 วันนะ
อ๋อ ครับเพราะว่าคุณแม่เบิ่มนี่บ่แม่นคนจริงๆแล้วคือเป็นคนมาจาก จังหวัด
อุดร
อุดรธานีเนาะ
จ้ะ
ครับใกล้ๆเมืองเลยบ้านผมเนาะแม่
จ้ะ
ครับเพราะติดกันอุดรกับจังหวัดเลยเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็มักหมอลำ ครับเพราะว่า ถ้าเป็นแถวนี้คืออีสานใต้เนาะแม่เพิ่นสิ
จ้ะ
ส่วนมากแล้วเพิ่นสิเล่นพวก
เออ
หยังเกาะ ซ้อเนาะแม่เนาะ
เป็นซ้อบ่
ครับจีซ้อ
ตัวนี้ยายบ่ฮู้ตัวนี้
ครับแถวบ้านเฮานี่เขาสิเล่นลำ เขาสิมักเพลงแบบกันตึม
เออ
หลายกว่าเนาะแล้วก็เสียงซ้อเสียง
พวกเขมรนะ
ครับครับแม่น
ลำกันตึมนะ
ครับแม่นครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ภาษาเขาเด้หังว่าหังม่วน
ม่วนผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ม่วนดนตรีมันนะ
แม่นแม่น
อันบัดนี้เวลามันลำก็ลำม่วนเด้
ครับ
แต่หังบ่ฮู้ภาษาเขา
ครับ แต่ถ้ามีแม่ถ้ามีหมอลำมาแถวแถวบ้านเฮานี่แม่ก็มักอยู่มักไปเบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ
แม่บ่ไปบ่มีหมู่พาไป เออ
อ๋อครับแต่มัก
คันเออคันนำอำเภอยังสิไปอยู่คันบ้านไกลๆบ่ไป
ครับครับ
เพราะว่าบ่กล้าไปมันไกล
อืม ในความฝันนี่ได้ไปเบิ่งหมอลำแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าเวทีครับแล้วสักพักหนึ่งมีหมอลำ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เอาลูกมาให้
เออเขาเดลูกลงมาให้
เอาเด็กน้อยมาให้มีสองคน
มีสองคน
เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับผู้หญิงทั้งสองคนประมาณจักขวบครับแม่
ผู้หญิง จ้ะ ประมาณ 6-7 ขวบนี่ล่ะ
อ๋อก็ยังเด็ก
มันบ่ทันใหญ่ยังน้อยๆอยู่เขาเดลงมาให้อุ้มเอา
ครับ ประมาณ6-7 เดือนแม่นบ่แม่ถ้าขวบนี่มันเป็นปีเลย
เออ 6-7 เดือน เออแม่นเนาะ6-7 เดือนนี่ล่ะ
ครับครับเด็กน้อยประมาณ6-7 เดือนสองคนเป็นผู้หญิงครับท่านผู้ชมครับคุณแม่เบิ่มก็ฮับเอา
จ้ะ
โตของคุณแม่นี่อยากได้เด็กน้อยอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
จ้ะ
มาเลี้ยงในความฝันเนาะ
ก็อุ้มเอากอดเอาเลย
ครับหลังจากนั้น เด็กน้อยนะครับก็ขี่ใส่คุณแม่เอ้ยก่อนหน้านั้นคือ
จ้ะ
<coughs> บอลล่ามเอาเงินให้20 บาท
เอาเงินให้20 บาท
คุณแม่ก็รับเอา
ก็รับเอามันก็อุ้มเด็กน้อยย่างอยู่นำหน้าเวทีล่ะเบิ่งหมอลำ
ครับครับ สักพักหนึงเด็กน้อยขี่ใส่ตะของอีก
เด็กน้อย เด็กน้อยก็ขี่ใส่
อืม
ก็เลยว่าเมื่อล้างก็หน้าอวยหน้าอวยหน้าสิพาเด็กน้อยเมื่อก็
ก็เลยตื่น
ตื่นเลย
ครับแม่แบบนี้มันสิเกี่ยวกับอายุของคุณแม่เบิ่มนำเนาะเพราะว่าเด็กน้อยขี่ใส่
จ้ะ
แม่เบิ่มปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ64 ปี
64เกิดพศ
03 จ้ะ
2503อ๋อครับครับแล้วคุณแม่สิวิเคราะห์สิตีตัวเลขตัวใดแน่ครับให้แนวทาง
อันคืออุ้มเด็กน้อยนี่เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่งใหญ่ก็เป็นสี่เนาะ
ครับ
41 141
3ตัว 141คือตีเอาแบบง่ายๆอุ้มเด็กน้อยข้างซ้ายข้างขวา
สามตัว เตียแบบง่ายๆจ้ะวันนี้หมอลำเขาก็เอาเงินให้อีก20 บาท
ครับ ก็เลยมี20นำ
จ้ะ
ครับ แล้วก็มีอายุของคุณแม่
อายุ
กับ
64
พศเกิด
จ้ะ
ครับคือตามนี้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่คุณแม่ให้ผม เขียนไว้ให้นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขครับฝันของแม่เบิ้มครับ141ครับคุณแม่ตีตัวเลขให้แล้วก็20ก็คือเงินที่หมอลำเอาให้ครับแล้วก็64ครับ64คืออายุของแม่เบิ้มครับที่เด็ก
จ้ะ
ขี้ใส่เนาะแม่ก็คือ64ปีครับแล้วก็ระวัง94ไว้ด้วยครับคุณแม่เบิ้มเกิดพศ2503ครับท่านผู้ชม ครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะแม่
จ้ะ
ครับ
ประมาณนี้แหละจ้ะ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่วิเคราะห์ตัวเลขเก่งๆก็ช่วยคุณแม่เบิ้มลองตีตัวเลขดูเนาะแม่ครับอันนี้คุณแม่เบิ้มก็ตีจากความคิดก็คือประสบการณ์ของตัวเองว่าตัวเลขนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดมามากที่สุดเนาะแม่
จ้ะ จ้ะ
ครับ อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือยังครับแม่
ยังจ้ะพักกำลังฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อครับเพราะว่า
<laughs> ยังว่าจะไปไสมาไสอยู่
ครับเพราะว่า เวลาผมมาเฮ็ดคลิปของคุณแม่นี่เนาะเวลาคุณแม่ฝันถ้าฝันได้หลายมื้อคุณแม่นี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยเนาะ
จ้ะ นี่เขาก็เฮ็ดทางลาดยางสิไปได้บ่บูรถแล่นบ่ได้สิยางบักต่อย
ครับ อ๋อแม่นๆครับ
มันไปยาก
แต่มอไซค์ไปได้อยู่
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวให้เขาเฮ็ดทางแห้งๆก่อน
ครับครับก็โอเคเนาะแม่เนาะมีประมาณนี้ครับ
จ้ะ จ้ะประมาณนี้แหละจ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแนวทางความฝันของคุณแม่เบิ้มครับในงวดของวันที่1สิงหาคม67นี้ครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆครับถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับ แม่มีหยังสิเว้าเพิ่มเติมบ่ครับ
ก็ ยายขอขอบคุณอัน FC เด้อขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยให้มีดวงขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้าย สามตัวสองตัวสามตัวก็ขอให้ถูกเด้อขอให้มีโชคมีชัยเด้
สาธุครับแม่
อสาธุ